เช้านี้คุณอำไพก็ตื่นแต่เช้ามาเตรียมวัตถุดิบไว้เฮ็ดกับข้าวคือเก่าจ้ะพี่น้อง เช้านี้คุณอำไพสิเฮ็ดเป็นต้มข้าวเปียกจ้า คุณอำไพก็เลยมาเตรียมหมูยอจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีเลือดไก่จ้า คุณอำไพก็สิเตรียมซอยเป็นตอนน้อยๆแบบนี้พักไว้ใส่ถ้วยไว้ซะก่อนจ้ะพี่น้อง พร้อมลูกชิ้นหมูจ้า แล้วก็ต้นหอมผักชีเนาะจ้า เฮาก็สิซอยเป็นตอนน้อยๆพักใส่ถ้วยไว้แบบนี้จ้า ส่วนของเส้นข้าวเปียกคุณอำไพก็สิใช้เป็นเส้นก๋วยจั๊บญวนสดเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็ตั้งน้ำเนาะจ้า พอน้ำเฮาเดือดคุณอำไพก็ใส่เส้นก๋วยจั๊บญวนลงไปเลยจ้า คุณอำไพก็ต้มไปจนว่าเพิ่นอ่อนอ้วยซ่วยพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง นิ่มๆก็แปลว่าสุกแล้วเด้อจ้า เฮาก็ตักออกมาแบ่งใส่ถ้วยไว้จ้ะพี่น้อง วัตถุดิบของเฮาก็พร้อมแล้วจ้ะพี่น้อง ไปจ้า เฮาไปต้มน้ำซุปกันจ้า รับชมคลิปหน้า